นางฟ้าของราษฎร โฟกัส จีระกุล โผล่ม็อบ 26 ตุลา แจกริบบิ้นขาวให้ผู้ชุมนุม เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม โลกโซเชียลแห่แชร์ภาพ โฟกัส จีระกุล นักแสดงหญิงชื่อดัง ซึ่งเดินทางมาร่วมชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่นัดรวมตัวบริเวณแยกสามย่าน เพื่อร่วมเดินขบวนไปยังสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย โดยเฟซบุ๊กดำทมิฬ ถิ่นกาขาว ได้โพสต์ภาพขณะที่โฟกัสเดินแจกริบบิ้นสีขาวให้กับผู้ชุมนุม พร้อมข้อความว่าน้องโฟกัส จีระกุล มาแจกโบ #ม็อบ26 ตุลา #26 ตุลาไปสถานทูตเยอรมัน ทั้งนี้ภาพดังกล่าวมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย โดยมีความคิดเห็นหนึ่งระบุว่า สวย กล้าหาญ มีความเป็นตัวของตัวเอง อนาคตที่ไม่บิดเบี้ยวของชาติจริงๆ